นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนามัสสามิ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย น้อมใจกราบถวายความเคารพบารมีธรรมแห่งองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยความเคารพยิ่งกราบขอโอกาสพระมหาเถระ พระเถรานุเถระเพื่อนสัทธมิกทุกรูปด้วยความเคารพ ขอความเจริญในธรรมความสงบร่มเย็นแห่งจิตใจ จงบังเกิดมีแด่ผู้ปฏิบัติธรรมทุกคนทุกท่าน เอามือลงนั่งฟังธรรมตามสบาย ด้วยการเจริญสติสมาธิ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวาระเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ให้พวกเราทั้งหลายพากันมาเข้าใจ คำว่าเก่าคำว่าใหม่ เราจะได้แก้ไขสิ่งที่ไม่ถูกต้องให้ถูกต้อง สิ่งที่ดีแล้ว ก็จะได้ประกอบด้วยปัญญายิ่งยิ่งขึ้นไป อาศัยความรู้ความเข้าใจ ความรู้คู่กับการประพฤติการปฏิบัติ การปฏิบัติของเราในปัจจุบันให้มันเป็นวาระแห่งชาติ กายวาจาใจกิริยามารยาทตลอดถึงอาชีพให้เป็นวาระแห่งชาติ มีทั้งความสงบมีทั้งปัญญา มีทั้งปัญญามีทั้งความสงบไปพร้อมๆกัน ให้เป็นทั้งศีลเป็นทั้งสมาธิเป็นทั้งปัญญา สามอย่างนี้ต้องไปพร้อมๆกันแยกกันไม่ได้ เราทั้งหลายต้องพากันมีความสุขในการประพฤติปฏิบัติ มีฉันทะมีความพอใจ ก้าวไปด้วยความรู้ความเข้าใจ เรามีความสุขในการประพฤติในการปฏิบัติ จิตใจของเราก็จะดี สุขภาพจิตสุขภาพใจของเราก็จะดี สุขภาพกายของเราก็จะได้ดีด้วยนะ เราจะหยุดสิ่งที่มันผิดพลาด เพื่อไม่ให้ผิดพลาดอีกนะสิ่งที่มันประมาทก็หยุดประมาท เข้าสู่ภาคบำบัด เพื่อหยุดกรรมเก่านะกรรมเก่าก็เรียกว่าเข้าสู่ภาคบำบัดนะกรรมใหม่ก็เรียกว่าปฏิบัติธรรม กรรมเก่าก็ยกเลิกแคนเซิลกรรมใหม่ก็ไม่สร้าง ไม่สร้างหนี้ไม่สร้างสินก้าวไปด้วยความรู้ความเข้าใจ พากันมีความสุขในการประพฤติในการปฏิบัติ เราจะเอาเหมือนแต่เก่าแต่ก่อนเนี่ยไม่ได้ ทุกคนต้องมีจิตสำนึกเนี่ยเราอย่าปล่อยให้ความไม่รู้ไม่เข้าใจความไม่ถูกต้องมันทำงานเหมือนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสว่าเรารู้จักเจ้าเสร็จแล้วเจ้าจะมาทำบ้านทำเรือน สร้างภพสร้างชาติให้เราไม่ได้อีกต่อไป เราพากันตั้งใจให้เต็มที่ตั้งเจตนาให้เต็มที่ เพื่อจะได้มีพลังเต็มที่มี power เต็มที่ เราทั้งหลายพากันนอนพากันพักผ่อนให้เพียงพอเนี่ย เป็นฆราวาสพากันนอนพักผ่อนให้เพียงพอ หกถึงแปด ชั่วโมงเนี่ย ฆราวาสก็หมายถึงผู้ที่ครองเรือนผู้ที่ไม่ได้บวช ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้าน เป็นข้าราชการนักการเมืองเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์เป็นพระบรมวงศานุวงศ์ ที่ไม่ได้บวชเนี่ยเรียกว่าฆราวาส ผู้ที่ไม่ได้ออกบวชเรียกว่าฆราวาส ฆราวาสก็ต้องประพฤติปฏิบัติธรรม ถ้าใครยังติดยังหลงก็เรียกว่า ภาคบังคับภาคบำบัด เพื่อเบรกตัวเองหยุดตัวเองบำบัดตัวเอง ต้องเข้าสู่ภาคปฏิบัติและภาคบำบัด ต้องตั้งใจตั้งเจตนา เราจะปล่อยให้สัญชาตญาณทำงานไป อย่างไม่จบไม่สิ้นนั้นไม่ได้ เราทั้งหลายต้องพากันเข้าใจ เรามีความสุขในการประพฤติปฏิบัติ เราพักผ่อนให้เพียงพอนอนให้เพียงพอ ถ้าเรานอนไม่พอพักผ่อนไม่พอสมองเราที่มันอยู่บนหัวเนี่ยมันจะสั่งสรีระร่างกายให้ทำงานให้ปฏิบัติธรรมไม่ได้ เพราะการนอนการพักผ่อนเราไม่สมบูรณ์ เราต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอ การนอนการพักผ่อนให้เพียงพอมันก็เป็นการปฏิบัติธรรมการประพฤติการปฏิบัติธรรมก็คือพักผ่อนให้เพียงพอนอนให้เพียงพอ เรียกว่าเอาออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายให้เพียงพอ เอาของเสียคือเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกไป เอาความยึดมั่นถือมั่น ที่มันตามใจตามอารมณ์ตามความรู้สึกที่เป็นสัญชาตญาณเป็นตัวเป็นตน เอามันออกไป เราทั้งหลายต้องพากันนอนให้เพียงพอพักผ่อนให้เพียงพอ ให้ถือว่าการนอนการพักผ่อนเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะการเดินทางชีวิตเราเนี่ย เราต้องเดินทางด้วยจิตด้วยใจมันต้องใช้ระบบสมอง มันต้องใช้ธาตุสี่ขันธ์ห้า อายตนะทั้งหกในการเดินทาง เมื่อสุขภาพกายของเราไม่ดีมันก็ทำงานไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ คนสมองพิกลพิการ คน บ้าใบ้เสียจริตมันถึงยกเลิกที่จะทำการทำงานทั้งหมด พวกที่สมองเสียพวกคนบ้าเนี่ยตามกฎหมายเขาถึงไม่ให้เอาคนบ้าติดคุกเนี่ย ไม่เอาคนบ้าไปขังไปติดคุกติดตาราง การนอนการพักผ่อนเป็นสิ่งที่สำคัญ ให้พวกเราเข้าใจนะ การนอนการพักผ่อนคือการปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมคือการนอนการพักผ่อน ทุกๆคนเนี่ยคิดว่ามีความบกพร่องเรื่องการนอนการพักผ่อนเนี่ย วาระส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ให้พวกเราเข้าใจเรื่องการนอนการพักผ่อนต้องนอนให้เพียงพอพักผ่อนให้เพียงพอ คอนโทรลการนอนการพักผ่อน เพราะในตัวเรานี้ที่อยู่ในสังคม ที่เราได้พัฒนาหลักเหตุผลหลักวิทยาศาสตร์ มีโทรศัพท์มือถือมีคอมพิวเตอร์ มีโทรทัศน์อะไรมากมาย มีการบันเทิงเริงรมย์อะไรต่างๆมีการอยู่การกินการเที่ยว การเพลิดเพลินสนุกสนาน มันเป็นพลังดึงพวกเราออกไปสู่ความหลงความประมาทความเพลิดเพลิน พวกเราทั้งหลายเลยพากันตั้งอยู่ในความเพลิดเพลินความประมาท ในวาระส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พวกเราเข้าใจ ต้องควบคุม control ตัวเอง ว่าพวกเราต้องพากันนอนพากันพักผ่อนให้เพียงพอ ความจริงก็คือความจริงเนี่ย เราทั้งหลายอย่าได้พากันประมาท ไม่มีใครแน่กว่าความถูกต้องนะ เราต้องพากันรู้หลักการรู้อุดมการณ์รู้อุดมธรรม ทุกคนต้องควบคุมตัวเองให้ได้ control ตัวเองให้ได้ เพราะความสงบเป็นสิ่งที่สำคัญ ความสงบถึงเป็นอุปการะมาก สติปัญญาเป็นสิ่งที่เป็นอุปการะมาก เราจะสงบได้เนี่ย ความรู้ก็ต้องคู่กับการประพฤติการปฏิบัติที่เป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญา เราต้องเห็นคุณค่าในความถูกต้อง เห็นคุณค่าในความสงบ อย่าให้ความเคยชินที่มันเป็นสัญชาตญาณ ที่มันเป็นนิติบุคคลตัวตนมันกระแทกเรา มันเหวี่ยงเรา มันเป็นนิวรณ์ นิวรณ์ทั้งห้ามันฟุ้งซ่าน มันฟุ้งซ่านรำคาญมันง่วงเหงาหานอนวิตกกังวล มันหลงอยู่ในกามหมกมุ่นอยู่ในกาม กามกับพยาบาทมันก็คืออันเดียวกันเนี่ย เมื่อไม่ได้ตามต้องการเนี่ยมันก็โมโหไม่พอใจ ความเป็นนิติบุคคลตัวตนนี่แหละมันคือเจ้าเสือร้ายนี่แหละคือเจ้าเสือร้ายในความไม่รู้ไม่เข้าใจเนี่ยที่เราพากันให้อาหารอวิชชาให้อาหารความหลงก็เท่ากับให้อาหารเจ้าเสือร้ายเนี่ย เจ้าเสือร้ายมันทำลายความมั่นคงของความเป็นมนุษย์ เรียกว่าทำลายความมั่นคงของชาติ มันเอาตัวตนเป็นที่ตั้งเอาความหลงเป็นที่ตั้ง เรียกว่ามันทำลายชาติทำลายความเป็นมนุษย์ พวกเราทั้งหลายถึงพากันเป็นได้แต่เพียงคนเนี่ย คนเนี่ยก็คือตัวตนเนี่ย มันยุ่งมันสับสนวุ่นวาย มันไปไหนไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นคนมันวกวนอยู่ที่เก่าเนี่ย มันเป็นวัฏจักรเป็นวัฏวน มันเป็นคนวกไปวนมา เวียนไปเวียนมาเป็นวัฏจักรเป็นวัฏฏะสงสาร ตัวตนนั้นมันเป็นได้แต่เพียงคน มันไม่รู้จักญาณ มันรู้จักแต่ญาณที่พาเราไปสู่อบายมุขอบายภูมิ ในวาระส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เราทั้งหลายมาทำความเข้าใจ เพราะความรู้ความเข้าใจแล้วก็เข้าสู่ภาคประพฤติภาคปฏิบัติเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าไม่อย่างนั้น เราจะใช้หนี้ใช้สินหมดได้อย่างไร เพราะตัวตนมันคือหนี้คือสินเนี่ย เราทั้งหลายถึงมีหนี้ทั้งส่วนตัวแล้วก็เป็นหนี้ทั้งส่วนรวม เป็นหนี้ทั้งตัวเองหนี้ทั้งครัวเรือนเนี่ย ตัวตนเนี่ยเรียกว่าหนี้เก่า แล้วก็จะไปสร้างหนี้ใหม่ เราต้องพากันมาเข้าใจ เราต้องมารู้ความจริง เรียกว่ามารู้เรื่องความทุกข์ ความทุกข์ที่มันกำลังมีอยู่ ความทุกข์กำลังจะเกิดขึ้น เราต้องมารู้มาเข้าใจ เราจะไม่ได้ก้าวไปด้วยความไม่รู้ไม่เข้าใจ เราทุกคนจะได้แก้ปัญหาได้ หยุดปัญหาได้ เข้าถึงความเพียงพอความพอเพียงเนี่ย เรียกว่าเข้าถึงเศรษฐกิจพอเพียงเพียงพอ เหมือนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ท่านบอกท่านสอนเนี่ย เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ที่เราต้องมาพัฒนาวัตถุพัฒนาใจไปพร้อมๆกัน เราจะได้เข้าถึงความพอเพียงความเพียงพอ เศรษฐกิจพอเพียงเพียงพอ แก้ภายนอก แก้ทั้งเรื่องจิตเรื่องใจ ถ้ามันไม่มีภายนอก แก้ไขภายนอกไม่ได้ เราก็มาแก้ที่จิตที่ใจเรา ใจของเราต้องรู้จักพอนะ เราทั้งหลายจะได้ดับทุกข์ได้ทุกหนทุกแห่ง เราจะไม่ได้เผาตัวเองไม่ได้เผาคนอื่น เราจะได้เข้าใจเรื่องชาติ ชาติก็คือความเกิด เกิดมันต้องเกิดในทางที่ดี เราคิดดีๆ เราพูดดีๆ กิริยามารยาทดีๆ ยกเลิกสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เอาธรรมนำชีวิตเนี่ยเรียกว่า ไปเกิดในทางที่ดี ชาติก็คือความเกิด เราเอาตัวตนเป็นที่ตั้งมันก็ไปเกิดในทางไม่ดี ไปเกิดในอบายภูมิเนี่ย ความเป็นนิติบุคคลตัวตนเนี่ย มันทำให้ไปเกิดในอบายภูมิ หัวใจที่มันเป็นตัวเป็นตนเนี่ย เราทุกคนก็จะไปเกิดในอบายภูมิเนี่ย เป็นภูมิแห่งความเสื่อม เป็นภูมิที่ไม่มีความเจริญเนี่ย เป็นภูมิแห่งอวิชชาแห่งความหลง อปะแปลว่าปราศจากเนี่ย อายะแปลว่าความเจริญ อปายะหรืออบายเนี่ย มันแปลว่าที่ที่ปราศจากความเจริญ ร่างกายเป็นมนุษย์ก็จริง แต่ใจเราเอาตัวตนเป็นที่ตั้งเนี่ย มันก็ยังตกอยู่ในอบายมุข ตกอยู่ในอบายภูมิ พวกเราทั้งหลายจะไปสร้างกรรมที่ไม่ถูกต้องเนี่ยมันไม่ได้ พวกเราทั้งหลายเป็นมนุษย์เป็นผู้ที่ประเสริฐต้องเอาธรรมนำชีวิต เรียกว่าเอาธรรมนูญนำชีวิต มนุษย์ต้องเอาธรรมนำชีวิต เอาธรรมนูญนำชีวิต ถึงเรียกว่ารัฐธรรมนูญ การปกครองมนุษย์ ของทุกๆประเทศ ปกครองด้วยรัฐธรรมนูญ ก็เพื่อไม่ให้ ผู้คนในประเทศนั้นๆเอาตัวตนนำชีวิต ต้องเอารัฐธรรมนูญ เพื่อจะได้พัฒนาใจพัฒนาวัตถุไปพร้อมๆกัน ทุกคนจะได้พากันเข้าสู่มาตรฐานเพื่อให้เหมือนกัน เป็น standard เหมือนๆกัน ระบบความคิด คำพูดการกระทำกิริยามารยาทเนี่ย ยกเลิกสิ่งที่ผิด ตัวตนเนี่ยเรียกว่าผิดเนี่ยผิดก็คือไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้องก็คือผิด ตัวตนมันผิดต้องเข้าสู่ธรรมเข้าสู่ธรรมนูญ ไม่ต้องมีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น ไม่มีความสำคัญมั่นหมาย ว่าด้วยเหตุโน้นด้วยเหตุนี้ ไม่ได้ความถูกต้อง ก็ต้องเป็นความถูกต้องนะเพราะความถูกต้องไม่ได้เป็นพี่เป็นน้องกับใคร ความผิดมันก็ไม่ได้เป็นพี่เป็นน้องกับใครเนี่ย ต้องรู้จักธรรมรู้จักธรรมนูญ เราต้องยกเลิกแคนเซิลสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ความเป็นตัวเป็นตนนิติบุคคลตัวตนเจ้าเสือร้ายเนี่ยมันร้ายเหลือเกิน เอาตัวตนเป็นที่ตั้งมันไม่ได้ไม่ถูกต้องเนี่ยเอาตัวตนเป็นที่ตั้งมันสร้างปัญหาให้กับตนเองสร้างปัญหาให้กับคนอื่น มันหาเรื่องหาราวให้กับตนเองหาเรื่องหาราวให้กับคนอื่นเนี่ย ด้วยอำนาจแห่งตัณหาความทะยานอยากที่มันหาเรื่องหาราว เราต้องเข้าใจเนี่ย เข้าใจแล้วเราจะได้หยุดหาเรื่องหาราวให้กับตนเอง หยุดหาเรื่องหาราวให้กับคนอื่น ถ้าเราไม่หยุดมันก็ไม่ได้ ไม่หยุดมันก็เสียหาย ไม่หยุดมันก็เดินตลอดวิ่งตลอดอย่างนี้แหละ มันเป็นความรู้สึกที่มันเป็นสัญชาตญาณ ที่มันเป็นนิติบุคคลตัวตน ที่ท่านเปรียบว่ามันเป็นเหมือนกับทะเลไม่อิ่มด้วยน้ำมหาสมุทรไม่อิ่มด้วยน้ำเป็นไฟไม่อิ่มด้วยเชื้อ เชื้อมันเป็นสิ่งที่ไม่จบเนี่ย เราต้องรู้เข้าใจว่ารูปมันก็มีอยู่อย่างนี้แหละ เสียงก็มีอยู่อย่างนี้แหละ กลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์มันก็มีอยู่อย่างนี้ เรารู้เราเข้าใจเนี่ยเราจะไปทำเราจะไปตามทำไมเนี่ยเราต้องมารู้ทุกข์รู้เหตุให้เกิดทุกข์รู้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ เราจะไปตามทำไมเนี่ย เราต้องเห็นภัยในวัฏฏะสงสาร เห็นภัยในความเกิด เพราะการเกิดทุกคราวมันเป็นทุกข์ร่ำไปเนี่ยอย่าไปหาเรื่องหาราวให้กับตนเองให้กับคนอื่น ความสงบ ถึงเป็นสิ่งที่มีอุปการะมาก ปัญญาถึงเป็นสิ่งที่มีอุปการะมากนะ เราทั้งหลายต้องเจริญสติสัมปชัญญะ มีสติรู้ตัวทั่วพร้อม รู้ว่าเรายืน ยืนก็ให้มีสติรู้ตัวทั่วพร้อม ให้มีความสุขให้มีความสงบให้มีปัญญาในการยืน หรือการนั่งการนอน ก็เอาหลักการนี้ เวลาทำงานก็มีความสุขในการทำงาน ต้องทำอย่างนี้แหละเพื่อเป็นหลักการเป็นอุดมการณ์เป็นอุดมธรรม เพื่อฝึกตัวเองปฏิบัติตนเองเพื่อเราจะได้มีความสุขในปัจจุบันมีความสงบในปัจจุบัน การประพฤติการปฏิบัติถ้าเราไม่มีความสุขถ้าเราไม่มีความสงบ ไม่มีปัญญา เราจะสู้แรงเหวี่ยงจะสู้ power ที่มันเป็นนิติบุคคลตัวตนที่มันเป็นอวิชชาความหลงก็ไม่ได้ เราต้องรู้เข้าใจ เข้าสู่ภาคประพฤติภาคปฏิบัติ เราเอาการทำงานเป็นเครื่องอยู่ เอาการทำงานให้เป็นความสุข ให้มีความสุขเนี่ยต้องหยุดพลังงาน หยุดตัวหยุดตนหยุดความฟุ้งซ่าน เราจะไม่ให้ตัวตนทำงาน เราจะได้รู้ว่าความฟุ้งซ่านมันเป็นรายจ่าย ความฟุ้งซ่านมันคือการใช้จ่ายเนี่ย เรามีแต่ความฟุ้งซ่านแล้วก็มีแต่การใช้จ่าย อาหารที่เราต้มแกงปิ้งย่างที่มันยังร้อนๆอยู่เนี่ยเราต้องยกลงจากเตาไฟ เพื่อให้มันเย็นลง จึงจะบริโภคได้ ความสงบถึงจะได้อบรมบ่มอินทรีย์เนี่ยปัญญาที่รู้อริยสัจสี่ ที่จะชะลอความเร่าร้อน กระวนกระวาย เพื่อให้มันสงบเย็นลง ความดีความถูกต้อง มันถึงจะได้ไม่มีโทษ ทุกอย่างนั้นมันจะได้มีแต่คุณ มันจะเป็นรายรับที่ประกอบด้วยปัญญา เราต้องมีความสงบในความสงบเป็นรายรับความสงบถึงเป็นธรรมะที่มีอุปการะคุณ ให้เรามีความสงบเป็นรายรับให้เรามีปัญญานะรู้จักรายรับรายจ่าย ชีวิตของเราให้พวกเราทั้งหลายพากันรู้นะ ชีวิตของเราในชีวิตประจำวันเนี่ย มันเป็นรายรับรายจ่าย เราต้องรู้การประพฤติการปฏิบัติของเราเอง รู้รายรับรายจ่าย สัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้องเข้าใจถูกต้องปฏิบัติถูกต้องเป็นสิ่งที่สำคัญ เด็กเล็กๆที่เกิดมาทุกคนก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ เรื่องรายรับรายจ่าย ผู้ที่มีรายรับรายจ่าย ถึงได้ทำอะไรไปตามอัธยาศัยไปตามสิ่งแวดล้อม เรียกว่าไม่รู้เรื่องของกรรม ไม่รู้กฎแห่งกรรม มีชีวิตอยู่ด้วยความไม่รู้ไม่เข้าใจ อาศัยพื้นฐานของสังคม พื้นฐานของสิ่งแวดล้อม พื้นฐานของครอบครัว เราจึงมีความคิดแบบคิดไม่เป็นวางแผนไม่เป็นอยู่กับอดีตอยู่กับสิ่งแวดล้อม เราทุกคนต้องพากันรู้เหตุรู้ปัจจัยแล้วเข้าสู่เหตุเข้าสู่ปัจจัย เข้าสู่การประพฤติการปฏิบัติ เราทุกคนน่ะเอาตัวตนเป็นที่ตั้งไม่ได้ จะเอาครอบครัวที่มันเป็นนิติบุคคลตัวตนเป็นที่ตั้งไม่ได้ เราจะเอาสิ่งแวดล้อมที่เป็นนิติบุคคลตัวตนเป็นที่ตั้งไม่ได้ ความรู้ความเข้าใจปัจจุบันมันถึงเป็นวาระสำคัญ เรียกว่าวาระแห่งชาติ ความรู้ความเข้าใจเป็นวาระสำคัญเป็นวาระแห่งชาติ การกระทำของเราเป็นวาระแห่งชาติ เพราะสิ่งนี้มีสิ่งต่อไปมันถึงมี เพราะความรู้ความเข้าใจ การประพฤติการปฏิบัตินี้แหละ มันจะทำให้เราไปเกิดในภพภูมิต่างๆตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ชีวิตของเราเนี่ยต้องพึ่งสัมมาทิฏฐิ พึ่งความเห็นถูกต้องความเข้าใจถูกต้องปฏิบัติถูกต้อง เพราะการกระทำของเราทุกอย่างเนี่ยมันเป็นวาระแห่งชาติ ที่มันจะนำเราไปเกิดมันเป็นความเกิด การเกิดของเรา มันถึงต้องเป็นความดีที่ประกอบด้วยปัญญาเป็นปัญญาที่ประกอบด้วยความดี เราต้องเอาความรู้ความเข้าใจเป็นญาณ มาเป็นกัลยาณมิตรเรียกว่าเอาศีลเอาสมาธิเอาปัญญาที่เป็นสัมมาทิฏฐิ มาเป็นกัลยาณมิตร เราไม่ต้องไปแคร์อะไรทั้งสิ้น คำว่าแคร์นี่ก็หมายถึงตัวตน ถ้าตัวตนเนี่ย มันจะแคร์ ตัวตนเนี่ยคือโลกธรรม โลกมันครอบงำธรรม มันหวั่นไหวไหวหวั่น เขาว่าเราเป็นคนดีมันก็ดีใจนะ เขาว่าเราเป็นคนเก่งคนฉลาดมันก็ดีใจ พอเขาว่าเราไม่เก่งไม่ฉลาดเราไม่ใช่คนดีเราก็เสียใจอีก ลักษณะอย่างนี้แหละเรียกว่าแคร์ หวั่นไหว เราทุกคนต้องไม่ให้โลกธรรมครอบงำเรา เราทุกคนต้องมีสติคือความสงบมีสัมปชัญญะมีปัญญา อย่าให้โลกธรรมมันครอบงำเรา เราต้องเอาความถูกต้องนำชีวิตไม่ใช่เอาโลกธรรมนำชีวิต เวลาเป็นสิ่งที่เราต้องปรับไปหา เพราะพระธรรมพระวินัยเป็นสิ่งที่เราจะต้องปรับไปหา เขามีพระธรรมมีพระวินัยก็เพื่อจะให้เราปรับไปหา นี่เป็นคำสั่งที่เราต้องปรับเข้าหาเวลาเข้าหาพระธรรมเข้าหาพระวินัย เพราะความถูกต้องนั้นคือเวลาความถูกต้องนั้นคือ พระธรรมความถูกต้องคือพระวินัย เราต้องปรับเข้าหาเวลาปรับเข้าหาพระธรรมพระวินัย ปรับเข้าหาธรรมนูญมีความสุขในการประพฤติปฏิบัติ พวกเราไม่ต้องมีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น ต้องปรับเข้าหาเวลาปรับเข้าหาธรรมะปรับเข้าหาวินัย มีความสุขในการประพฤติในการปฏิบัติ เราทำไปปฏิบัติไปให้ติดต่อต่อเนื่องด้วยเวลาด้วยพระวินัย มีความสุขในการประพฤติปฏิบัติ ตามหลักการตามหลักวิชาการอุดมการอุดมธรรม ต้องปฏิบัติติดต่อต่อเนื่อง เพื่อเป็นสติปัฏฐานทั้งสี่ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านตรัสไว้เนี่ย เจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปีเนี่ย ถ้าปฏิบัติติดต่อต่อเนื่องเนี่ยย่อมได้ผล ถ้าบุคคลนั้นเป็นบุคคลสมองไม่เสียไม่พิกลพิการ ด้วยการปฏิบัติติดต่อต่อเนื่องท่านผู้นั้นก็จะได้เป็นพระอริยเจ้าเบื้องต้น ท่ามกลางแล้วก็ที่สุด อันนี้เป็นกฎตายตัวเพราะสิ่งนี้มีสิ่งต่อไปถึงมี เราทุกคนเนี่ยต้องพากันเข้าสู่ภาคประพฤติภาคปฏิบัติ ถือว่าการประพฤติการปฏิบัตินี้เป็นวาระแห่งกาย วาจาใจกิริยามารยาทและอาชีพ ถือว่าเป็นวาระแห่งชาติ เราเข้าสู่ความเป็นมาตรฐานเหมือนกันทุกคน เราจะไม่ต้องอาศัยใครไม่ต้องอาศัยคนอื่น ไม่ต้องอาศัยพ่ออาศัยแม่ไม่ต้องอาศัยครูบาอาจารย์ ไม่ต้องอาศัยพระพุทธเจ้าไม่ต้องอาศัยพระอรหันต์ไม่ต้องอาศัยข้าราชการนักการเมือง ให้เข้าสู่การประพฤติการปฏิบัติ อย่างมีความสุขอย่างนี้ เพราะเราต้องมีความสงบให้เพียงพอ เพราะความสงบกับปัญญามันต้องไปพร้อมๆกัน ปัญญากับความสงบต้องไปพร้อมๆกัน ต้องพากันพักผ่อนให้เพียงพอ ให้นอนให้เพียงพอเนี่ย ปัจจุบันรู้เนื้อรู้ตัวรู้เวลารู้พระวินัยเพื่อให้เป็นธรรมเป็นปัจจุบันธรรม มีความสุขในการประพฤติปฏิบัติ เราอย่าพากันแก้ที่ปลายเหตุ ต้องพากันมาแก้ที่ต้นเหตุ ต้นเหตุก็คือตัวเรานี่แหละ ถ้าแก้ที่ปลายเหตุมันก็ไม่จบ รูปมันก็ไม่จบเนี่ยเสียงมันก็ไม่จบ กลิ่นมันก็ไม่จบรสมันก็ไม่จบโผฏฐัพพะธรรมารมณ์มันก็ไม่จบเนี่ย อันนั้นมันเป็นปลายเหตุเพราะสิ่งนี้มีสิ่งต่อไปถึงมี เพราะต้นมีกลางมันถึงมีปลายมันถึงมี เพราะสิ่งนี้มีสิ่งต่อไปถึงมี เพราะสิ่งนี้ไม่มีสิ่งต่อไปมันก็ไม่มี เราพากันมาคิดดูดีๆนะ เราจะไปบ่นให้ความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพรากมันก็ไม่ถูกต้อง เพราะเราเอาตัวตนเป็นที่ตั้งมันก็มีความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพราก เพราะความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพรากมันเป็นปลายเหตุ ความได้ความเสียความมีความเป็น มันเป็นปลายเหตุ ให้พวกเราทั้งหลายเข้าใจอย่างนี้เราจะไม่ได้ไปโทษสิ่งภายนอกไปโทษแต่คนอื่น มันไม่ถูกต้อง มันไม่เป็นธรรมไม่ยุติธรรม เราต้องรู้จักกรรมรู้กฎแห่งกรรม เมื่อเราเอาตัวตนเป็นที่ตั้งเราก็ต้องได้รับผลของกรรม เราก็ต้องมีความแก่ ความเจ็บความตายความพลัดพราก มีความหนาวความร้อน เราทุกคนต้องยอมรับกรรมยอมรับกฎแห่งกรรม เพราะกรรมนั้นคือความจริง กรรมนั้นมันต้องสุกงอม เราต้องรู้ว่าเมื่อเราเอาตัวตนเป็นที่ตั้ง การเวียนว่ายตายเกิดของเรามันถึงได้มี ความแก่เจ็บตายพลัดพรากมันถึงมี เพราะสิ่งนี้มีสิ่งต่อไปมันถึงมี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านให้เรารู้ให้เราเข้าใจเนี่ย เราจะให้มันหมุนอีกต่อไปไม่ได้ที่ท่านตรัสบอกว่าเรารู้จักเจ้าเสียแล้วเนี่ย นั่นก็คือเจ้าอวิชชาตัณหาเจ้ากรรมกฎแห่งกรรมผลของกรรมเนี่ย เราต้องเข้าใจเนี่ยเราไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บไม่อยากตายไม่อยากพลัดพราก อยากจะให้มีแต่ความสุข ไม่อยากให้มีความทุกข์อันนี้มันไม่ถูกต้อง ไม่เป็นธรรมไม่ยุติธรรม มันเป็นกงกรรมกงเกวียนมันเป็นกงล้อแห่งวัฏฏะสงสาร ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงธรรมให้พระปัญจวัคคีย์ฟังเนี่ย ท่านก็คือให้มารู้เรื่องเหตุให้เกิดทุกข์ ให้รู้เรื่องกรรมเรื่องกฎแห่งกรรมเพราะสิ่งนี้มีสิ่งต่อไปมันถึงมี เราต้องยอมรับดีๆว่ากรรมเป็นสิ่งที่มีจริง นรกเป็นสิ่งที่มีจริง สวรรค์ พระนิพพานเป็นสิ่งที่มีจริง เราทั้งพากันมารู้ทุกข์รู้เหตุให้เกิดทุกข์รู้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ เราจะได้เข้าถึงความสงบที่เป็นอุปการะมาก เข้าถึงปัญญายกเลิกตัวยกเลิกตน รู้จักความปรุงแต่งที่มันเป็นนิติบุคคลตัวตน ความปรุงแต่ง ถึงเป็นความทุกข์ที่สุดในโลก ความปรุงแต่งเป็นทุกข์อย่างยิ่ง ความชอบความไม่ชอบความดีใจเสียใจเนี่ย พวกเราทั้งหลายต้องพากันมารู้จักว่านี่เป็นนิติบุคคลตัวตน เราทุกคนจะได้รู้ธาตุรู้ขันธ์รู้อายตนะ มันเป็นกรรมเป็นกฎของกรรม ที่เราเอานิติบุคคลตัวตนเป็นที่ตั้ง ที่เรามีความสุขความทุกข์มีหนาวมีร้อน เราทุกคนจะได้มีความถูกต้องเป็นเครื่องอยู่ ยกเลิกตัวตน มีแต่ธรรมมีแต่ธรรมนูญเรียกว่าก้าวไปด้วยธรรมจักรจักรคือธรรม ธรรมคือจักร เรียกว่าธรรมจักร เอาความหลงเป็นที่ตั้งไม่รู้ไม่เข้าใจความไม่รู้ไม่เข้าใจมันจะพร่องมีความพร่องอยู่เป็นนิด ความไม่รู้ไม่เข้าใจอย่างนี้เรียกว่าเจ้าเสือร้ายเจ้าอันตราย ที่นำเราเข้าสู่ความยึดมั่นถือมั่น เราไปอยู่ที่ไหนเรารู้เราเข้าใจเราก็ปฏิบัติที่นั่น ในอิริยาบถทั้งสี่ ยืนเดินนั่งนอน ใช้เวลาปฏิบัติติดต่อต่อเนื่องเพราะการกระทำของเรามันก็ทำได้ทีละอย่าง พูดได้ทีละอย่าง ทุกอย่างเนี่ยมันได้ทีละอย่างเนี่ย ความสงบจึงเป็นสิ่งที่มีอุปการะมาก ปัญญาเป็นสิ่งที่มีอุปการะมาก ความสงบกับปัญญา เรียกว่าสติสัมปชัญญะเนี่ย มันต้องคู่กัน เป็นสิ่งที่มีอุปการะมาก ปริยัติปฏิบัติเป็นสิ่งที่คู่กันเป็นสิ่งที่มีอุปการะมาก เราจะไปแก้ภายนอกนะมันแก้ไม่ได้ เพราะภายนอกมันเป็นปลายเหตุมันเป็นความมืด ไปแก้ภายนอกมันเป็นความมืดมันมีแต่ตาเนื้อตาหนังไม่มีตาปัญญา เราต้องแก้ทั้งตัวเราแล้วก็แก้ภายนอกไปพร้อมๆกัน ถึงจะเป็นมรรคเป็นอริยมรรค แก้ภายนอกก็เป็นแค่สมาธิเป็นแค่สมาบัติ สมาธิสมาบัติมันก็ยังเป็นตัวเป็นตนอยู่ ทุกคนก็ต่างแก้ไขตัวเองเนี่ยมันก็ง่าย ทุกคนน่ะไม่ยอมแก้ไขตัวเองไปแก้ไขแต่คนอื่นมันก็ยาก มีแต่ปัญหามีแต่สร้างปัญหาไม่ยอมแก้ไขตนเอง ไม่ยอมปฏิบัติตัวเอง ไม่มีความสุขในการประพฤติในการปฏิบัติตัวเอง เราต้องเอาเวลาเป็นเครื่องอยู่ เอาพระวินัยเป็นเครื่องอยู่เอาธรรมเป็นเครื่องอยู่ แก้ไขตัวเองปฏิบัติตัวเอง ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเธอจงประพฤติพรหมจรรย์เถิด พรหมจรรย์ก็คือธรรมะคือพระวินัย คือเวลา คือธรรมนูญ พวกที่เป็น ผู้ที่ไปแก้แต่คนอื่นเนี่ยพวกนี้เนี่ยทำให้ตัวเองเสียหายเนี่ยทำให้บ้านเมืองเสียหาย ทำให้โลกนี้เสียหาย คิดไปคิดมามันก็เป็นไปไม่ได้ สมองระเบิดมันก็เป็นไปไม่ได้ เราทุกคนต้องมาเน้นมาที่ตัวเราเนี่ย คือความสงบคือปัญญา เข้าสู่ภาคประพฤติภาคปฏิบัติ มีความสุขในการประพฤติในการปฏิบัติ ไม่ว่า เป็นพระราชาเป็นมหากษัตริย์ เป็นประธานาธิบดี ไม่แก้ไขตัวเองไม่ปฏิบัติตัวเองก็จะไปแก้ไขแต่คนอื่นมันก็เป็นไปไม่ได้ เป็นรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นข้าราชการนักการเมืองเป็นอะไรก็แล้วแต่ เราไปแก้คนอื่นมันก็ เป็นไปไม่ได้ เราทุกคนต้องพากันมารู้จักตนเอง ว่าปัญหาต่างๆเนี่ยมันอยู่ที่เรานี่แหละ เราจะได้รู้วาระแห่งการแก้ปัญหา เรียกว่าเป็นวาระแห่งชาติเราจะได้รู้ความเกิดมันมาจากไหนเราจะได้แก้ปัญหาให้ถูกต้องเนี่ย เราจะมีประโยชน์อะไรเอาตัวตนเป็นที่ตั้ง มีแต่ทุกข์มีแต่ปัญหา แม้จะมีชีวิตชีวาอยู่เป็นหลายร้อยปีหลายพันปี หลายหมื่นหลายแสนหลายล้านชาติ มันก็จะมีประโยชน์อะไร ถ้าเราเกิดมาเพื่อมาประกอบทุกข์ เพื่อมาสร้างแต่เรื่องสร้างแต่ปัญหา ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายที่เป็นมนุษย์เป็นผู้ประเสริฐเป็นคนดีเป็นคนมีปัญญาเป็นผู้มีปัญญาเป็นผู้มีความดี ในวาระโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขออำนวยอวยชัยเอาสิ่งที่ถูกต้องเพื่อครองใจครองธาตุครองขันธ์ครองอายตนะเพื่อเข้าสู่ภาคประพฤติภาคปฏิบัติเพื่อรู้ปัญหาที่แท้จริง รู้ทุกข์รู้เหตุให้เกิดทุกข์รู้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ เราทุกคนต้องรู้ปัญหาว่าเราต้องเอาธรรมนำชีวิตเอาธรรมนูญนำชีวิต จะได้เข้าสู่วาระแห่งความถูกต้อง เรียกว่าเป็นทั้งคนดีคนมีปัญญาเป็นทั้งคนมีปัญญาเป็นทั้งคนดี มีชีวิตอยู่ด้วยความสงบอบอุ่นเย็นเป็นพระนิพพาน ทุกท่านทุกคนเทอญ